สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็รอเพื่อนๆสมาชิกกันสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่า ท่านผู้ชมใหม่นะครับก็ ฝากกด ติดตามนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งไว้ จะได้มาอัปเดตนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้นะครับก็จะ มีสูตรดีๆนะครับ มานำเสนอให้เพื่อน ได้ติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีคุณวราพรนะครับ คลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการคิดคำนวณและวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็ สถิตินะครับก็เดินอยู่ที่ 12 งวดนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่ นำเสนอในงวดนี้เป็น งวดแรกนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะครับ ก็จะมีสูตรที่ 1 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะ ทบทวนสถิติของสูตรคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะ ไปคิดคำนวณนะครับ 3 งวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูที่งวดแรกนะครับ ผลรางวัลนะครับออก 935 นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ ก็จะเด่น 3 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับ ก็จะเด่น 9 นะครับ ก็มาที่ 3 กับ 9 นะครับ ก็ มาที่ 3 นะครับ หลัก 10 นะครับ 9 มาที่หลัก ร้อยนะครับ สูตรนี้นะครับก็สามารถเข้าได้ทั้งหลักร้อยและ 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก 171 นะครับ 2 สูตรนะครับชนกันที่1นะครับ ก็มาที่1หลักร้อยและหลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก372นะครับสูตรที่1มาที่3หลักร้อยนะครับ สูตรที่2มาที่ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาผลรางวัลนะครับออก037นะครับ สูตรที่1นะครับ7นะครับมาที่ หลักหน่วย สูตรที่2นะครับ0นะครับมาที่ หลักร้อยนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก761สูตรที่1มาที่6หลัก10นะครับสูตรที่2มาที่1หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก258นะครับ สูตรที่1นะครับก็มาที่5หลัก10นะครับ สูตรที่2มาที่8นะครับหลัก หน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก235นะครับ สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับก็ชนกันที่5นะครับก็ มาที่5หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมาผลรางวัลนะครับออก068นะครับ สูตรที่1นะครับ มาที่8หลักหน่วยนะครับสูตรที่2มาที่6หลัก10งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก159นะครับ สูตรที่1นะครับก็มาที่5หลัก10นะครับ สูตรที่2มาที่9หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมาผลรางวัลนะครับออก308สูตรที่1นะครับก็มาที่0หลัก10นะครับ สูตรที่2นะครับมาที่3นะครับก็มาที่หลักร้อยบนนะครับ งวดถัดมาผลรางวัลนะครับออก597นะครับ สูตรที่1นะครับมาที่9หลัก10นะครับ สูตรที่2มาที่7หลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก905นะครับ สูตรที่1นะครับมาที่5หลักหน่วยบนนะครับ สูตรที่2มาที่0หลัก10นะครับ ต่อมานะครับก็มาดูวิธีการคิด คำนวณนะครับของสูตรนะครับ มาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับ สูตรนี้ หลัก10บนนะครับ บวกกับ หลัก10ล่าง บวกหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยนะครับ3ตัวหน้าที่2นะครับ2ครั้ง บวกหลัก10นะครับ3ตัวท้ายที่1บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่1บวกหลัก10นะครับ3ตัวท้ายที่2 2ครั้งนะครับ บวก9เป็นค่าคงที่ จาก0นะครับ0บวก3นะครับบวก0บวก1บวก1บวก0บวก9บวก8บวก8บวก9เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ39เราก็จะใช้แค่หลักหน่วยคือเลข9มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก597นะครับ ก็มาที่9หลัก10นะครับ งวดถัดมานะครับจาก0นะครับ9บวก5บวก7นะครับบวก5บวก5บวก1บวก6บวก9บวก9บวก9เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณเท่ากับ65นะครับ ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลข5มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก905นะครับ งวดนี้ก็มาที่5หลักหน่วยบนนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับ ผมก็จะ ทวนสูตรที่ใช้คิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้หลัก10บนนะครับ บวกกับ หลัก10ล่าง บวกหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยนะครับ3ตัวหน้าที่2นะครับ2ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวท้ายที่1บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่1บวกหลัก10นะครับ3ตัวท้ายที่2 2ครั้ง บวก9เป็นค่าคงที่ จาก0นะครับ0นะครับบวก0บวก7นะครับบวก4บวก4บวก3บวก4บวก9บวก9บวก9เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ49เราก็จะใช้แค่หลักหน่วยคือเลข9นะครับ มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว สูตรที่1นะครับก็จะ เด่นที่9นะครับ จากผลคำนวณครับก็จะ ได้9นะครับ มาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับสูตรที่ใช้คิดคำนวณนะครับสูตรนี้ เราจะใช้หลักพันนะครับบวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนนะครับ2ครั้ง บวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวกหลักร้อยนะครับ3ตัวหน้าที่2นะครับ บวกหลัก10 3ตัวท้ายที่2บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่2บวก7นะครับเป็นค่าคงที่ จากสูตรนะครับ4บวก4นะครับบวก8บวก8บวก3บวก0บวก0นะครับบวก8บวก5บวก7เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ47เราจะใช้แค่หลักหน่วยคือเลข7นะครับ มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก597นะครับ สูตรที่2นะครับก็จะ มาที่7หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับจากสูตรนะครับ8บวก8บวก7บวก7บวก5บวก7บวก0นะครับ บวก9บวก2บวก7เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับ60นะครับก็จะใช้แค่ หลักหน่วยคือเลข0มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว งวดถัดมานะครับผลรางวัลนะครับออก905นะครับ สูตรที่2นะครับก็จะ มาที่0นะครับหลัก10บนนะครับ ผมก็จะทวนสูตรนะครับที่ใช้คิดคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักพันนะครับบวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนนะครับ2ครั้ง บวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยนะครับ3ตัวหน้าที่2บวกหลัก10 3ตัวท้ายที่2บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายที่2บวก7เป็น ค่าคงที่นะครับ จากสูตรนะครับ1บวก1บวก5บวก5บวก0บวก7นะครับ บวก8บวก9บวก1บวก7เป็นค่าคงที่ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ44นะครับก็จะใช้แค่ หลักหน่วยคือเลข4มาเป็นตัวเด่นนะครับตัวเดียว สูตรที่2นะครับก็จะ เด่นที่4นะครับ ประจำงวดวันที่16นะครับ เดือน3ปี65นะครับ ก็ นำมาเป็นแนวทางนะครับให้ เพื่อนๆได้นำไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลข4นะครับก็ จากสถิติผลรางวัลที่ออกนะครับก็ ค่อนข้างมายากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนำไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า สถิติที่ออกมาเลยนะครับก็ จะไม่มีเลข4เลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนำไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ขอให้เพื่อนนะครับที่ ท่านผู้ชมใหม่นะครับก็ฝากกด ติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ มาอัปเดตนะครับคลิปใหม่ๆแล้วก็สูตรใหม่ๆให้เพื่อนได้เป็นแนวทางกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ